สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะในต้อนรับสู่ช่องการเล่นเกมท่านผู้ชมวันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft กับอิมเช่นเคยนะ ท่านผู้ชมเล่นกับอิมเกมเมอร์ศูนย์แปดสามแปดนะท่านผู้ชม เอ เค เอ นั่นแหละท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมก็มาเข้า ไอ พี ของอิมนะ แลนเวอร์เออผู้ชมอาจจะสงสัยผู้ชมว่าผมกับอิมเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันหรือไง คำตอบผู้ชมก็คือไม่ใช่นะ แต่ผมใช้รัดมิน วี พี เอ็น นะ เปิดไมค์เปิดไมค์ เปิดไมค์ดิเฮ้ย
ฮะ ได้ยินปะ
อ๋อได้ยินแล้ว
ไม่ได้ปิดไมค์ไม่ได้ปิดไมค์แค่ไม่ได้พูด
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราเปิดคลิปก่อน
ได้แอปเปิล
โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่อง e gamer ศูนย์แปด กับช่อง GUY UNDER GAME นะ ช่องดีมีคุณภาพคอนเทนต์ทุกวันมีคุณภาพแน่นอน วันนี้เราเล่นเกม Minecraft กันอยู่นะฮะ แล้วก็ใช้โปรแกรม Radmin วี พี เอ็น ในการใช้ วี พี เอ็น เดียวกันในการเล่นด้วยกันนะฮะ อันดับแรกเลยผมก็ขอตัดไม้ก่อนแล้วมันไม่มีต้นไม้อะไรให้ผมตัดเลยนะ
ใช่ ขอครับหน้าจอหน่อยครับหน้าจอ
แล้วผม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย
ไหนอะ
อยู่เฉย
ทุกคนนะ ผมไม่ อ่านอ่ะ ตรงไหน
ตรงนี้แหละ
แต่ผมขออนุญาตถ่ายหน้าปกก่อนนะฮะ
หันหน้าทางเดียวกันเลย
อือฮึ
<laughs>
เอาแป๊บนึง แป๊บนึงนะ เออ บังอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวบังอยู่นั่นแหละ แป๊บนึงนะฮะ ยาก ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน โอเค ได้แล้วมั้ง
อ่ะยังไม่อะยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
โอเค
สามสองหนึ่งโอเค
แชะ อ่ะ เรียบร้อย โอเคฮะ ผมถ่ายภาพหน้าจอเสร็จแล้ว แล้วผมก็จะไปตัดต้นไม้ ต้นไม้อยู่ทางนู้นที่ผมเห็นนะ
แถวนี้เหรอ
ข้างบน ข้างบน ผมเห็นละต้นไม้
แถวนี้ ผม ผมคิดว่าแถวนี้น่าจะมีหมู่บ้านนะเพราะว่า มันดูพื้นที่โล่งแปลกๆอะ
เพราะ ใช่
ว่าเราสงสัยผู้ชมว่าใช้ shader อะไรไหมภาพมันสวยจังก็คือซุดลินอยู่นะครับ
นะครับ ทั้งสองคนนะฮะ ใช้ชุด ชุด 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 ชุดลีดนิวนั่นเองนะฮะ
ใช่
อืม
อิมดูภูเขานั้นดิ อิมสถานนี้เหมาะเหมาะสำหรับการสร้างบ้านมากเลยอะ
แป๊บนึงตัดไม้อยู่ ใช่ใช่ แล้วถ้าทุกคนเขาสงสัยว่าเสียงของ GUY UNDER GAME ทำไมเสียงเขาดังจัง ก็คือปกติของเขานะฮะ
<laughs> เอ้ว
นะ โอเคนะฮะ ไม่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เมื่อกี้ก็คือเรื่องปกติจริงๆ ทุกคนก็จะได้ยินเสียงนี้ทั้งคลิป ทั้ง ทั้งตลอดซีรีส์นี้เลยนะฮะ
มาดูข้างบนก็ไม่เจอหมู่บ้านนะ
แล้วผมก็ ก็ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนแล้วกัน เผื่อมี เอ้ย ตรงนี้มีหิน
เนี่ย อิมฝากขุดหินมาสักยี่สิบก้อนแล้วกัน
ตรงนี้
เราจะขึ้นมาสำรวจให้
โอ้ ตรงนี้มีฐานพอดีด้วย โชคดีมากๆเลย
ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่บนภูเขานะ ท่านผู้ชมของอิมนะ ไม่ใช่ท่านผู้ชมของผม เราควรมีทรัพยากทรัพยากรอาหารที่ให้เพียงพอก่อนนะ ก่อนที่จะขุดดินหลบ
ใช่เพราะไม่งั้น ไม่งั้นเราจะตายเอา
แต่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออถ้าถ้า ถ้าถ้าเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีข้าวกินเราก็จะอดตายนะฮะเอ้ยไม่ใช่สิ อดข้าวเนี่ยไม่ตายแต่คนที่แอบที่เราแอบชอบไป
แต่อดตายเข้าไม่ตาย
ไม่อดข้าวเนี่ยไม่ตายแต่คนที่เราแอบชอบไปมีแฟนเนี่ยอันเนี้ยตาย โอ้เพอเจอไปเรื่อย โอเคเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
แต่มันแต่มันไม่มีชาวบ้านจริงๆนะ
จริงเหรอ
เนี่ย
แล้วผม
ที่เพราะเราไม่ได้มีไอ้มอด Distant Horizon นี่ เราไม่รู้
อืม เดี๋ยวเราขึ้นมาก่อนแล้วปิด shader เปิด Distant Horizon
เปิดยังไงอะ
อ๋อ ลง mod ลง mod
<laughs>
เออเอ้ยตรงนี้มันดีมากเลยอะ พื้นที่อะ
มันเหมาะสำหรับสร้างบ้านเกินไปไหมอะอิม
ก็ดีเลยดิเหมาะ
แต่มันเหมาะเกินไปไหมอะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด shader นะฮะแล้วก็กด อี เอส ซี ขึ้นมาจะมี mod Distant Horizon ไปหาโหลดได้ mod เขาดีคุณภาพจริงๆเขาไม่ได้จ่ายนะฮะผมจะปรับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดช้าง
กี่บาท อิมมันสุดเท่าไหร่
เออ สี่พันเก้าสิบหก
แหลกปะ
ไม่ แต่ว่าภาพ
ฮะ
มันก็จะไม่ชัดขนาดนั้นอ่ะมันก็จะเป็นภาพแบบจำลองขึ้นมาเป็นเจนขึ้นมาแบบหลอกๆอ่ะ
เอ้า
ให้ให้พอเรารู้ว่าตรงนั้นคืออะไรข้างหน้าคืออะไร
เอ้า
มัลติเทรดดิ้ง
แล้วของจริงคือ
ของจริงมันก็คือเป็นอย่างนั้นแต่ภาพถ้าเราซูมเข้าไปอ่ะมันจะเป็น แอล โอ ดี
อ่าฮะ
อ่าโอเค ซึ่งตอนนี้ช้างผมไม่โหลดเพราะ ซี พี ยู ผมนั้นโคตรกาก
<laughs> แล้วเองเมื่อไหร่จะเปลี่ยนคอมอ่ะ
ช้างมันก็เลยไม่โหลด ก็ก็ก็เมื่อนั้นที่ที่มีตังไง เออคนก็อาจจะรู้จากผมในการเล่น Flight Simulator นะถ้าเห็นว่า frame rate มันวิ่งไม่ถึงห้าเฟรมก็ไม่ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะคอมผมโคตรกาก อยู่แล้ว
ใช่อิมเป็นแบบคนที่ขับเครื่องบินเก่งที่สุดบนโลกใบนี้เลยก็ว่า อิม
เรื่องจริงเรื่องจริงหรือเพ้อเจ้อ
บอก
คุณคุณไหมเขาพูดเนี่ย
อือฮึ ไม่คุ้นจำไม่ได้
เรื่องจริงหรือเพ้อเจ้อ โอเคไม่คุณไม่เป็นไร
จำไม่ได้
ไม่คุณก็ไม่เป็นไรนะฮะ
เจอเหมือง
เราก็จะขุดหินไม่ใช่ขุดหินแล้วก็จะขุดถ่านไปเรื่อย
เฮ้ย นึกว่าเจอพีระมิด jungle ที่ไหนได้ต้นไม้มันยังโหลดไม่หมด
ผมไม่ขุดถ่านเพิ่มละเออขุดดีกว่าขุดดีกว่าจะได้ระยะยาวดี
นึกว่าพีระมิด jungle
โอเค ผมก็จะทำดาบ พอไหมพออยู่แหละ
ตอนนี้ผมก็สำรวจพื้นที่นะเพราะว่า
พอพอ
พื้นที่ใหม่ยังไม่รู้อะไรเลยแล้วก็เจอแกะสามตัว
ตอนนี้ผมไม่มีไม้เหลือในตัวแล้วหมดแล้ว โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูว่า Distant Horizon ผม generate เสร็จยัง โอเคมัน generate เสร็จแล้ว
ดูเลย อีเมงฝากดูหน่อยว่ามันมีแบบหมู่บ้านแถวนั้นปะ
หมู่บ้านเหรอ ตอนนี้ frame rate อะไรเท่าไหร่เก้าสิบสามเอง
แต่ความจริงเราไม่ต้องหาหมู่บ้านก็ได้นะเอ้ยเราเห็นเองเนี่ยเราเห็นเอง
กายอยู่ไหนอะ
เองวางลงมาข้างล่างสิ
โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดกลับมาเปิด shader ก่อน พอเปิด shader ปุ๊บ เอ่อ Distant Horizon ก็จะหายไป ความมองเห็นไกลแล้วก็จะหายไป
เองเห็นเราใช่ปะ
ไม่เห็น
เอ้า แต่เราเห็น
งั้นเอาเป็นว่า
เราเห็นเอง
ผมจะขออนุญาตปิด shader แล้วกันเพื่อความว่าความในการมองเห็นไกลเข้าใจความพูดผมไหมไม่เข้าใจ โอเค ไม่เข้าใจไม่เป็นไรคนดูบอกไม่ได้พูดอะไรเลย
<laughs>
อ้าว โอเคนะฮะ ผมขอ อืม อืม โอเค แกะ
อิมเรามีเรามีขนแกะสี่อันอะ
เนาะมีสี่อันใช่ไหม ห้า หก โอเค
ครบ
กายอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างเราเห็นเองเมื่อกี้น่ะนั่นแหละฝั่งขวาเดินมาฝั่งขวาสิ เห็นเองเดินผ่านแล้วนั่นแหละนั่นแหละเราเอง
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขุด ก็จะขออนุญาตทำไมไม่ได้มีใครห้าม
<laughs> อิม อิมโตะครับเราอยู่ฝั่งนู้นอะอิมมีโต๊ะครับไหม
โอเค มี มี
ครับที่นอนหน่อยเพราะเดี๋ยวตาย
ผมจะ ขุด ขุดถ่านไปเยอะๆเลยนะ ประมาณ สามพัน กว่าล้านพันล้านก้อนนะฮะ เพื่อความอยู่รอดของเรา มันไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้ที่ต้องเยอะเพราะ
อิม หินย้อย
อ่ะฮะ
หินย้อย
ที่ที่ต้องเยอะเพราะว่าถ้าเรามีฐานน้อยเขาก็จะไม่รักเรา ถึงเรามีฐานมากเขาก็ไม่รักเราอยู่ดี เพราะเราไม่ใช่คนที่เขารักแฮ่
หยุดพูดได้ไหมเนี่ยไอ้วันนี้เนี่ย
ไม่ได้ครับ <coughs> อันนี้คือเรามาเล่นเกมหรือเรามาบ่นเนี่ย เนี่ย
อืม
มาบ่นใช่ปะ
มามาบ่น
อ่า มาบ่น
โอ้ย ผู้ชมอาจจะสงสัยนะผมว่าผมมีผ้าคลุมได้ยังไงนะไม่รู้ครับผมมีได้ไงไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมมีได้ไงโมแจงส่งมาให้ เมื่อนานมาแล้ว
เพราะสิบปีที่แล้ว
ไม่ถึง สิบปีแล้วไหมครับ เออ ก็ออกมาก็ก็สิบปีแล้วมั้ง เราเล่นตอนมันเวอร์ชันหนึ่งจุดแปดอะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด ประมาณเนี้ย โอ้เดี๋ยว กายขอ ไอ้อันนั้นหน่อยขนแกะ กายอยู่ข้างบนใช่ไหม
เราลงมาข้างล่างเหรอ เราอยู่ข้างบนเนี่ยภูเขาเนี่ย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเองอยู่ไหน
อ๋อ อยู่ข้างล่างลงมา เราจะตั้งหลัก เราจะตั้งหลักปักฐานอยู่ตรงนี้นะฮะ แปะตรงนี้เลย แปะตรงนี้นะฮะ แล้วผมก็จะ
เอ้ย
เอ่อ
อุ่นพอเท่า
อยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะไรเห็น
ไปเอามา โอเคฮะ ตอนนี้กายเขาเจอรูนพอร์ทัลแต่ผมไปไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีอาหารกิน อ่ะ ไม่มีอาหารกิน เพราะว่าตอนนี้ผมวิ่งไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าห้าพันรอบแล้ว เพราะว่า เออ เพราะว่าอีกแล้ว พูดว่าอะไรดี อืม เอานี่มา มากิน แค่นั้นแหละฮะ ทำไมม้ามันเดินอย่างนี้ ไม่ใช่ม้า ตัวอะไร
สเกลิติน
ไม่ใช่ กลางคืนแล้วไกล มากลับ
ไม่เองร่างที่นอนนอนแล้วเดี๋ยวเราออกเซิร์ฟแล้วเองก็นอน
เพื่อ
ฉลาด
ไม่มีไม้
ว้าวของดีอ่ะ <laughs> เองก็ไปตัดไม้ดิ
มันจะทันที่ไหนล่ะ แปะทอสก็ได้อะ Local difficult เท่าไหร่อันเนี้ย หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถือว่ายากอยู่
อะไรคือหนึ่งจุดห้าศูนย์
หมายถึงความยากในพื้นที่ไง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เต็มเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่มันก็ถือว่ายากอยู่ หนึ่งจุดห้าศูนย์
อิมเรามีที่นอนแล้วอ่ะ
ฮะ
เรามีที่นอนอ่ะแต่เองไม่นอน
กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน
แล้วคิดแล้วเองคิดเหรอว่าเรารู้ว่าบ้านเองอยู่ไหนอ่ะ
บ้าน ไม่คิด คิดพักคิดถึงคิดแคท
<laughs> เราไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหน
คิด ทุกคนฮะ คิดแต่พักคิดถึงคิดแคทนะฮะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรแม้แต่นิดเดียว
อิมอยู่ไหน
ก็ไปตรงนั้นทำไมล่ะ อยู่ไหนอะ เออ
โอเคเราเจอท้อละ
ถ้าเจอแล้วก็ตรงนั้นแหละ อ้าวแล้วผมจะอะไรเนี่ย ผมลืมไปผมมีเตียงอยู่แล้ว อ่ะ ผมแปะเตียงเลย เดี๋ยวต้องบูชายันตัวเอง อ่ะ
<laughs>
เนี่ยฮะ บูชายันตัวเอง
นอนเลย อิมเรามีแครอททองอ่ะเอาไป
โอเค
นี่นี่หามก่อนให้แค่นั้นแหละ
โอเค ก็ถือว่าจบแล้วสำหรับ อี พี หนึ่ง การสร้างถิ่นฐานอยู่ใน Minecraft ครั้ง ครั้งนี้นะฮะ ก็ฝากติดตาม อี พี สองด้วยครับ สวัสดีครับ